ที่นี่ศูนย์ปฏิบัติธรรมปฏินิสักโคจังหวัดภูเก็ตในวันนี้เป็นการรวมจิตอาสาครั้งที่ 6 ของเราในการที่ทุกท่านรวมใจเป็นหนึ่งเดียวกันมาร่วมกันขนทรายขนหินขนปูนส่งต่อลำเลียงแต่ละขั้นบันไดเพื่อส่งให้ถึงฐานองค์พระนะครับทุกท่านสามารถแจ้งความจำนงมาเป็นจิตอาสาได้นะครับถึงไม่ได้มาช่วยด้วยแรงแต่สามารถสนับสนุนทางด้านอาหารได้หมดนะครับ ทุกท่านในวันนี้จะใช้ระเบียบการของสังคมทุกคนจะต้องสวมแมสตรวจวัดอุณหภูมิฝ่ามือและต้องลงชื่อและกดเจลล้างมือทุกอย่างเราทำตามมาตรการของสังคมที่ทางรัฐบาลกำหนดมาให้เรา
ตั้งแต่เช้ามานะคะ300กว่าคนแล้วค่ะ ก็เกือบ400อะค่ะ
ไปนะครับไปเลย
ความรู้สึกตอนนี้นะครับก็คือ หลังจากที่โยนหินทรายทั้งหมดที่ขึ้นมาจาก ล่างนู้นนะครับ ลมออกหู <laughs> เหนื่อยนะครับแต่ก็ด้วยพลังจิตศรัทธาส่วนตัวของลุงนิดเองนะครับก็มีอยู่แล้วนะวันนี้ก็เลยมาช่วยกันขนหินขนทรายนะครับใกล้แล้วนะครับใกล้ถึงจุดละเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง
ที่ตรงนี้ใช่ไหมครับก็คือก่อนหน้านี้เราเคยมาปฏิบัติธรรมที่นี่แล้ว นะครับมาอยู่2ครั้งแล้วก็ข่าวนี้ได้ยินมานานแล้วแต่ว่าเวลาที่จะมาเนี่ยครับมันไม่ค่อยมี วันนี้ก็เลยมีโอกาสเนี่ยครับได้มาครับแล้วก็เมื่อกี้อยู่โซนข้างล่างแต่ว่าด้วยความอยากเห็นข้างบนแล้วก็อยากรู้ว่าสูงแค่ไหนก็เลยเนี่ยครับขึ้นมา ความรู้สึกอิ่มใจนะครับเรื่องอาหารการกินไม่ต้องห่วงเลยนะครับ <laughs> อยากกินแค่ไหนเรามีให้บริการตลอดนะครับรับรองมาแล้วสนุกแล้วก็ได้บุญครับผมอยากจะเชิญชวนนะครับ
รู้สึกดีใจมากๆเลยนะคะ ที่ได้มาเป็นจิตอาสาขนอิฐขนปูนขนทรายนะคะ
อยู่ภูเก็ต10 13 14 ปีแล้วค่ะได้ข่าวว่าเพื่อนชวนว่าที่เนี่ยกำลังจะ เขาเรียกว่าอะไรจะสร้างพระพุทธรูปใช่ไหมคะเราก็เลยว่าอ่ะไม่ค่อยได้ทำบุญเท่าไหร่ก็เลยว่าเพื่อนชวนมาเราก็มาตามเพื่อนนะคะคิดว่าน่าจะได้บุญได้กุศลค่ะ
ครับผมก็อยากให้ชวนเพื่อนๆที่มีจิตอาสานะครับ รบกวนช่วยกันมาทำบุญสร้างบุญสร้างกุศลด้วยกันนะครับผมที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมแห่งนี้ครับผม
รู้สึก เหนื่อยแต่ว่าอิ่มบุญนะคะ เพราะว่าตั้งใจที่จะมาสร้างวัดที่นี่นะคะ ค่ะ
สวัสดีครับ <laughs> My name is Mario. I come from Italy. I come in Thailand 3 years ago. Now we live in Phang Nga. And today we come for help for building in this temple. And it's very hard work, but we feel good because we can help for make something very good for community, for Thai people that live around here and can use this one in the future.
ขอเชิญญาติธรรมทั้งหลาย มา ขนเพชรขนพลอย ขึ้นมาสร้าง พระประธาน ปางเปิดโลกร่วมกัน เราจะได้มีความสุขความเจริญ ที่เมืองภูเก็ต
ทางศูนย์ปฏิบัติธรรมปฏินิสักโคขอเรียนเชิญทุกท่านเป็นจิตอาสาในครั้งหน้าวันอาทิตย์ที่ 31 มกราคม 2564 กราบอนุโมทนาบุญทุกๆท่านเลยนะครับผม
หลับฝันดีครับ แม้ที่ท้ายนะครับต้องถอดครับ หายใจไม่ทันครับ โอ้โห อันนี้หนัก อันนี้หนักครับ หนักมากตัวนี้